ทีเด็ดบอลวันนี้โดยสังเวียนสนามหญ้า โห วันนี้ก็จะมีตั้งแต่คู่เย็นไปถึงรอบดึกกันเลย เราไปดูกันที่ไทยลีกกันก่อนเลยครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับสุโขทัย เตะกันเวลา หกโมงนะครับ คู่นี้ผมฟันธงต่อบุรีรัมย์ฟัน สาม ลูก คู่ต่อมาครับชลบุรี เอฟ ซี พบกับโปลิศเทโร คู่นี้เตะกันเวลา หกโมงครึ่งครับ คู่นี้ฟันธงไปเลยว่ากดสกอร์สูงดูแล้วฟินคู่ต่อมาเป็นบิ๊กแมตช์ของไทยลีกเลยนะครับ การท่าเรือ เอฟ ซี พบกับเมืองทองยูไนเต็ดเวลา หนึ่งทุ่มตรง คู่นี้ผมฟันธงต่อท่าเรือจะเกลือได้ไง เรามาดูกันต่อที่ เอ เอฟ ซี Champions League ครับทุกคน ชอนบุกฮุนไดนะครับ พบกับโปฮังสติลเลอร์ เวลา ห้าโมง คู่นี้ฟันธงลองโปฮังผมสั่งลุยคู่ต่อมาครับ แบงคอกยูไนเต็ดพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส เวลา หนึ่งทุ่มตรง คู่นี้ฟันธงกดสกอร์สูงดูลุ้นได้ มาต่อกันที่เซเรอาอิตาลีครับ โบโลญญาพบกับฟิออเรนติน่า เวลาตีหนึ่งนะ คู่นี้ต้องบอกว่าโบโลญญาในบ้านก็สถิติดี ฟิออช่วงนี้ก็ไม่แพ้เช่นกัน ฟันธงไปเลยวันนี้ว่าลองฟิออเรนติน่าท้าให้ลองและปิดท้ายกันด้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้กันนะครับ วันนี้ โอ้โห คู่เด็ดๆทั้งนั้นเลย เปแอสเชพบกับเลอันโซเซดาดเวลาตีสามครับทุกคน คู่นี้ผมฟันธงกดสกอร์ต่ำล่ำซ้ำแน่นอนครับคู่ต่อมาครับ ลาซิโอพบกับบาเยิร์นมิวนิก เวลาตีสามเช่นกันนะครับ คู่นี้ก็ฟันธงต่อบาเยิร์นเดินสะดวกครับ เป็นไงกันบ้างสำหรับทีเด็ดบอลในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ก็กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ